นี่คือหนังสือที่ถ้าเกิดใครเปิดอ่านจะได้เจอแต่กับเรื่องพีคๆขนาดคนเขียนหนังสือเรื่องนี้ยังหายตัวลึกลับไปอย่างปริศนาเลย มันคือเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ตัดสินใจพาครอบครัวของตัวเองไปอยู่กลางป่า เนื่องจากเขาเพิ่งได้บ้านหลังนี้มาเพราะว่าญาติของเขาคนหนึ่งเป็นวิกลจริต ซึ่งความเอแรกบ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังเดียวกับที่นักเขียนหนังสือคนนั้นเนี่ยหายตัวไปด้วย แล้วญาติของพวกเขาก็ดันมาถูกจับส่งโรงพยาบาลบ้าอีก และอีญาติคนที่เข้าโรงพยาบาลบ้าเนี่ยนางคือลูกสาวแท้ๆของผู้ชายคนที่เขียนหนังสือ หลังจากครอบครัวนี้ย้ายเข้ามาในบ้านเลยพบสิ่งแรกเลยที่แปลกก็คือ มีเกลือโรยไว้ที่หน้าต่างของบ้านหลังนี้ทุกบ้านเลยเว้ย แล้วรอบๆบ้านยังมีไข่หรืออะไรก็ไม่รู้กลมๆถูกวางไว้รอบๆตัวบ้านทำเป็นวงเหมือนกำลังทำพิธีอะไรอย่างนั้นเลย ทีนี้วันดีคืนดีเด็กผู้ชายคนนี้ไปเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งแล้วก็ไปเจอเข้ากับหนังสือ ที่มีจดหมายระบุไว้ชัดเจนค่ะว่าห้ามยุ่งกับหนังสือเล่มนี้ ใครที่ยุ่งกับหนังสือเล่มนี้อาจจะเจอเรื่องร้ายๆถึงขั้นตุยเย่ได้เลย แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุแทนที่น้องจะสนใจจดหมายเตือนไม่สน เปิดอ่านหนังสือเล่มนั้นดูปรากฏว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลของสิ่งมีชีวิตลึกลับอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วยังมีซากของโครงกระดูกของสัตว์เหล่านั้นแปะไว้ด้วย แล้วมันก็มีคำเตือนในหนังสือค่ะว่าใครก็ตามที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วต้องปกป้องหนังสือเล่มนี้ให้ดี ต้องห้ามไม่ให้อสูรตนหนึ่งที่มี skill ในการแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้มาแย่งชิงหนังสือเล่มนี้ไปได้ ไม่งั้นจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ในโลกของเรา ก่อนที่น้องจะได้เจอเข้ากับภูตตัวเล็กตนหนึ่งที่เป็นเหมือนคนดูแลหนังสือ พูดออกมาก็บ่นเลยค่ะเนี่ยเขาอุตส่าห์หนังสือไปซ่อนไว้แถมเขียนจดหมายเตือนทำไมยังไม่ยุ่งกับหนังสือเล่มนี้อีก แล้วก็อธิบายด้วยว่าการที่น้องเปิดหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันทำให้ภูตพวกวิญญาณต่างๆเนี่ยมันจับสัญญาณได้ค่ะ ทุกคนจำไอ้ก้อนกลมๆที่ฝังอยู่รอบบ้านได้ปะมันคือเขตกั้นอาณาเขตค่ะ เป็นเวทมนต์ที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้ปีศาจเนี่ยผ่านเข้ามาได้ พูดไม่ทันขาดคำอยู่ๆตอนนั้นก็ได้มีพวกกอบบินค่ะโผล่มาจับตัวพี่ชายของเขาไป ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อตำนาน Spiderwick เรื่องนี้มีพากย์ไทยดูได้ใน Netflix ค่ะไหนใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ